สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูกบัวพามาเที่ยวตลาดนัดที่จังหวัดนครนายกนะคะ เป็นตลาดนัดวันอาทิตย์ ซึ่งที่เนี่ยจะอยู่ที่วัดพิกุลแก้วกับวัดกระดานสองวัดติดกันเลยนะคะ เป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครนายกก็ว่าได้นะคะ เปิดเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ แล้วก็สักประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะ ก็จะเริ่มเริ่มซาละคนก็เริ่มซาละนะคะ แต่เช้าๆเนี่ยคนจะเยอะมากเลย ของขายเยอะมากนะคะทั้งอาหารการกินเสื้อผ้าขนมนมเนยนะคะ แล้วก็ร้านนี่เยอะจนเดินไม่ถูกเลยนะคะ หลายซอยมากๆนะคะ เป็น เรียกว่าเป็นสิบสิบกิโลเลยก็ว่าได้นะคะพ่อค้าแม่ค้าไม่รู้ว่าหลั่งไหลมาจากไหนนะคะ เดินจน ยังเดินไม่ทั่วเลยนะคะ เป็นตลาดที่ ต้องชมนะคะ แล้วก็ขอแนะนำให้ใครที่ยังไม่เคยมาหรือว่าอยากจะมาชมตลาดนัดที่นี่นะคะ มาได้เลยค่ะ ที่วัดพิกุลแก้ว แล้วก็วัดกระดานนะคะสองวัดนี้จะอยู่ติดกันนะคะ ตลาดนัดเปิดวันอาทิตย์นะคะ มาได้เลยแต่เช้าๆเลยนะคะ มาเดินชมเดินเลือกซื้อสินค้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ตามครูกระบัวไปเลยค่ะ
คือได้ผมดูในเพจนี่แหละ ดูว่าเป็นตลาดใหญ่มากได้ยินแต่เขาว่า
การผมผมเห็นเพจนายกลงเพราะว่าใหญ่ที่สุดในนครนายก
นี่นะตั้งแต่ตอนนั้นฉันขายเริ่มแรกขี่จักรยานกระทุกของในบ้าน
อ๋อ ตอนนั้นยังน้อยอยู่ครับยังไม่ติดตอนนี้มีแต่คนมารอครับ
เออ
ยิ่งเช้ามืดก็ที่รอวัดวัดโน้นหาที่ลงกัน
วัดกระดาน
อ่าใช่รอวัดกระดานใช่ผมเห็นอยู่รถจอดเป็นสิบคันกันครับ
นี่ อันนี้ก็คือสองวัดนี่
ใช่ครับ
ติดกันเลย โอ
แต่ที่นี่เขาจะมีที่ประจำของแต่ละคน
้ โอ้ของใครเข้ามาเลยใช่ไหมครับ
ครั้งแรกๆเลยอะคนไม่มีอะมีนิดเดียวแถวๆเนี้ยค่ะ
มีมีมีแค่นี้
อ่ามีแถวๆในวัด
อืม แล้วเยอะๆอย่างนี้นานหรือยังครับ
อ่า ก็
เป็นปีหรือยังครับ
พอต่อต่อมา ขายดีไงคะก็เลย
โอ
จัดกันเรื่อยค่ะ
้ ครับครับครับ เพราะผมเห็นตกใจเลยนะ
ตกใจ
จะโอ้โหเนี่ย แค่ก็คิดว่าเป็นตำบล
<laughs> อ๋อ
เออตำบลพิกุลออกก็จะเอ๊ะมันเป็นตำบล
เป็นวัด <laughs> จัดที่วัดค่ะ
ใช่ครับ เออนอกๆแต่ทำไมตลาดมันใหญ่ขนาดเนี้ย
ใหญ่
เออ
โน้นเยอะ
ใช่ครับ
แล้วก็มาจากรังสิตกรุงเทพ
เออ ใช่ใช่ พอมาเห็นเลยเชื่อ <laughs> โอ้ยมันไม่ใช่ตลาดเล็กๆเลย
ครับ
โอ้ยก็ได้ก็ได้
มาสองคนเอง
ครับสองคน
อิสระดีเนาะ
อิสระดี ก็มาดูเนี่ยแหละ ตอนแรกก็เอ๊ะแค่ตำบลมันจะใหญ่ระดับ นี่ระดับใหญ่ที่สุดในในในจังหวัดเลยนะ
ก็รู้สึกยังไม่ใหญ่ตอนนี้ที่ไปกรุงเทพยังไม่มี
อ๋อ อันนั้นอย่าไปเทียบเขา ไอ้นั้นคือในจังหวัดเนี่ยใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครนายกใหญ่มาก อืมที่ดูอะผมเดินมาโน่นน่ะเดิน เหนื่อยเหนื่อยครับ
ก็ทางด้านด้านด้านนอกเนี่ยจะมีเป็น
โซนเป็นโซน
เขาเรียกพระพระก็มีของเก่าของเก่าๆเขาเยอะเขามากัน หมุนเวียนหมุนเวียน สมบัติ
ครับ
เยอะเลยตอนนี้มันจะตาม ไล่ไปเลยเป็นกิโลเลย
ผมเดินไม่ไหว เดินได้แค่วัดพิกุลก็พอแล้ว แค่นี้พอโอเค ครับผม
จะไปลงคลิปนะคะ
อ่าแม่ค้าเยี่ยมหน่อย
ยิ้มหน่อยค่ะ
ขายยังไงครับเนี่ย
สามโลร้อยจ้ะ
สามโลร้อยอกร่องใช่ไหมครับ อกร่อง อกร่องทอง
เอามาแวะซื้อมะม่วงหน่อยค่ะ
อ่า
เร็ว
ขายเวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
เช้าหมดเลยมา
โอ้ตั้งแต่เช้ามืดจนถึงเที่ยงหรือ เที่ยง
ตาไป
เย็นๆก็ยังมีไหมคะ
โอ้
เย็นๆ
ที่จะเป็นวัดโนนครับ
โอ้เหรอ
เป็นวัด